สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการอัพค่าพลังของเดวิดแบ็คแฮมนะครับ แล้วก็เดวิดแบ็คแฮมมาใน ไอ ดี นี้ผม เป็นเดวิดแบ็คแฮมอ่าไอคอนในภาคที่แล้วนะครับ ในภาคอ่า e อ่า เปส สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เป็นไอคอนของเรอัลมาดริดนะครับ พอย้ายภาคมาเป็น eFootball นะครับ ก็จะเป็น เดวิดแบ็คแฮม Legend หลังสีชมพู ด้วยกันทั้งหมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นแบ็คแฮมของแมนยูหรืออ่าเรอัลมาดริดนะครับ โอเคก็ไม่พูดอะไรมากนะครับ ก็ กดไปที่ Level Training เลยนะครับ ปึ๊บนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็อัพค่าพลังให้ตันเลยนะครับ อัพเลเวลให้ตันเลยครับ แล้วค่อยมาอัพค่า stat ในทีหลังนะครับ โอเค เสร็จปุ๊บก็กด Process เลยนะครับ โอเค เราก็จะได้ Beckham Level ตันแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้อัพ stat หรือค่าพลังนะครับ ก็กดไปที่อัพค่าพลังเลยนะครับ และก็เมนูแรกเลยนะครับ ในส่วนหน้านี้ผมจะอัพเป็นค่าพลังอ่า Passing นะครับ ผมอัพไป สี่ นะครับ แล้วก็ Dexterity นะครับ ผมอัพไป สี่ เหมือนกันครับ แล้วก็ Building นะครับ ผมอัพไป ห้า เลยนะครับ ห้า ค่าพลังนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับ เป็นอ่า lower body นะครับ strength นะครับ ผมอัพไป แปด เลยนะครับ เสร็จปุ๊บ แล้วก็หน้านี้ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสไตล์การเล่นของแต่ละคนนะครับ เสร็จปุ๊บก็กด process เลยครับ แต่นะครับ ค่าพลังต้องเลเวลตันต้องอยู่ที่ เก้าสิบสี่ นะครับ ถึงจะเป็นค่าพลังที่สูงสุด ในตัวของนักเตะคนนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กด confirm เลยครับ นี่ฮะ แล้วก็จะเห็นได้ว่านะครับ เสร็จปุ๊บ โอเค จะเห็นได้ว่าเดวิดแบ็คแฮมของเรานะครับ ค่าพลังไปได้ถึง เก้าสิบสี่ นะครับ จะไปได้ถึง เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด เลยครับ ถ้าค่า Player Style เราถึง สูงๆครับ ประมาณเกิน เก้าสิบห้า ขึ้นไปนะครับ โอเค สำหรับก็ตัวนี้ก็เสร็จไปแล้วครับ ตัวต่อไปผมจะอัพเป็นแฟรงกี้เดยองนะครับ แต่แฟรงกี้เดยองผมไม่ได้มาอัพให้ดูนะครับ จะเป็นการบอกก็แล้วกันนะครับผม โอเค แล้วก็มาต่อในส่วนของแฟรงกี้เดยองครับ แต่ ผมไม่ได้มาอัพให้ดูนะครับ จะเป็นการบอกแทนนะครับ ก็ แฟรงกี้เดยองผมจะอัพอะไรไปบ้างอัพให้ค่าพลังสูงๆที่สุดนะครับ ก็ เริ่มมาที่นี่เลยครับ Passing นะครับ ผมอัพไป สี่ ค่าพลังเลยนะครับ โอเค แล้วก็ Dexterity ผมอัพไป เจ็ด เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผมอัพอ่า Building นะครับไป เจ็ด นะครับ แล้วก็ Low Body นะครับผมอัพไป เก้า เลยนะครับ แล้วก็ค่าพลังสุดท้ายนะครับ ผมอัพไป เก้า นะครับ เป็นค่าพลังของเกมรับนะครับ โอเค สำหรับแฟรงกี้เดยองครับ ค่าพลังก็จะไปได้ถึงอ่า เก้าสิบสาม เลยนะครับ แล้วก็ถ้า team player style ของเรา อ่า สูงสูงประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบหก เก้าสิบเจ็ด นะครับ ขึ้นไปนะครับ ค่าพลังของแฟรงกี้เดยองของเราจะไปได้ถึง เก้าสิบหก เลยนะครับ และก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปด้วยนะครับ แล้วก็สำหรับใครอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยสำหรับคนที่ขอมาแล้ว ผมยังทำคลิปให้ ได้ไม่เร็วเท่าที่ควรนะ เพราะว่าผมช่วงนี้ผมก็ยุ่งๆไปนิดนึงนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ